โอละนอ นอคุณ เอ๋ย เอาละมื้อนี้ออกจากบ้านสมกับแม่นย่ำดีสมกับเวลาหมอแม่นย่ำดีได้มาหายใจได้ลำถ้วยแถมถือคัดตะเลิกถึงต้องละบ้านมือแม่น้ำผมโชคชัยจึงได้ป้ายขึ้นมาตูขี้ใกล้ขับแต่ที่คำมันดาสะคำน้ำกลไปได้ว่าจาแต่ผู้ทำบันเดินใส่สีดันเด้อสีไปลำกำไผ่แม่กอดตอนว่าผู้จาตานสั่งควมผมละเจตันตอบแม่มันดาผมละเจตันตอบแม่มันดาจากนั้นเด้อละที่ลำกำไผ่แม่เด้อบ่ทันหนูนะว่าสาปตาจางไปได้ลำใส่ผู้ใจแห่งงอนผู้ทางมาแห่งงนจันแล้วจะน่าแม่กะสาคำนำในเดิมแม่จะคำมันดาผู้สบาคมน้ำผมน้ำผมแล้วก็หอมไตลาบุตรตาลูกแม่สีดันเดือลำใสเทนเทละข้าวนี่แม่นอสิสู้เขานั้นได้บ่ปนอลูกใจหลักลำเดิมแม่ลำว่ากลับขึ้นมาไม่จะคอทางบ้านโปงานเสร็จเสียประทุนดอกเจ้าตาผมนานานั่นเดือละจะยาวยาวนะผู้ตาย่อยยาวตาม เอาเด้อพวกนี้ละเมียผมนั้นเด้อละที่ยาวยาวนะพอตาย่อยยาวตามยาวยาวนะพระเดียของน้องไหลไปแค่เริ่มพอแต่คำมันนะพอสังคมได้ให้บาดลูกไปลำเดี๋ยวที่กลับมาดอกแม่ดอกแม่ได้เห็นนอน้องเอ้ยข้าเจ้ายานนอนลั่นนะพระลำข่อยแม่นเอ้ยหมอจกใจละข้าจึงเมาเยยหมอโจกใจละข้าจึงเมาเยยตอบแม่มันดาไปเห็นสาวหมอลำลูกสีมาเป็นโบสะปะตาจังสมลำมาใส่พอรันดือละข้าได้ดูไปตะมาเร่งพอลือพ่อของผมก็จะหัว จะตอบค่อยคันใส่ใจกูลูกใจหอมหนักบ่บกินเลยเท่าไปเห็นสาวละไปเอามาแดงแม่ตั้งเงินค่าแต่พระลำได้แต่งนางรูปขี้ห่างสร้างแม่ตามันเถาะรูปขี้ห่างสร้างแม่มันเถาะมานั่นเดือว่าจะใจมันดีแต่มีมันงามแต่งเอาว่าเดินเท้าขันสองมือนะครับพอดีไรส่วนไทยปอนวลามาสอนพอนเดือสองไฟเบื้องหกใจสี่เดือแต่เป็นสังอะสอนอนมตั้งตุนบอนเฮาเนื้อมาซาเด้อเท่า7,000ปมมาเรนันนานั่นเด้อผู้ใดไทยว่ามาให้ละสอนไทยมาละมาตอนผลเด้อไทยเปิ้นเลอโตเธอเพิ่นนี่เป็นจังหวัดที่ได้แอวกลุ่มมันกะบาเลอตั้งยุ่มขนาสันสันของมุ่นประดับเฮอกะไทยเปิ้นและบ่สามคุ้มกินเหม็นแล้ว